วันนี้แม่โอ๋จะพาทำขนมปังครีมชีสนะคะ สูตรไม่ต้องนวดแป้งเลยนะคะ แค่ใช้ไม้พายคนก็ได้ขนมปังออกมาแบบนี้นะคะ ขนมปังอันนี้อร่อยนะอ่ะโอเค เริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกตอกไข่ไปเลย 3 ฟองนะคะ ทั้งไข่ขาวไข่แดงใส่รวมกันไปเลยนะ เบอร์ไหนก็ได้นะคะ ในคลิปใช้เบอร์1นะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อน1/4 ช้อนชาเนาะ น้ำตาลทราย115 กรัมโทษที คนส่วนผสมให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยเติมน้ำมันลงไปค่ะ 100 กรัมนะคะ นมจืด 70 กรัมเนาะ คนค่ะทีนี้คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อย ใส่แป้งขนมปังลงไป 200 กรัมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผงฟูนะคะ 2 ช้อนชานะ ร่อนส่วนผสมลงไปเลยให้หมดเลยนะคะ พอเราร่อนส่วนผสมเสร็จเรียบร้อย ตะกร้อมือคนเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนไม่มีเม็ดแป้งนะคะ ต้องไม่มีเม็ดแป้งนะคะได้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวตะล่อมอีกทีนะคะ ตะล่อมด้วยไม้พายอีกทีตัดฟองหน่อยเนาะพอเราตะล่อมตัดฟองเสร็จเรียบร้อยละนะ เราก็จะนำไปใส่ถาดนะคะในคลิปใช้ถาด 7x7 นิ้วสูง 2 นิ้วเนาะ ก็รองกระดาษไขให้เรียบร้อยนะ กันเขาติดเวลาเราจะเอาออกมาเคาะนะ เคาะไล่ฟองนิดนึงนะ พักไว้ แล้วทีนี้เรามาทำตัวครีมชีสกันนะ ใส่ครีมชีสไป 250 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ น้ำตาล 50 กรัมนะคะ แล้วทีนี้แม่ใส่แป้งเค้กลงไปด้วยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยตีค่ะ ใช้ ความเร็วในการตีประมาณระดับ1ก็พอนะคะ ค่อยๆตี แรกๆเขาจะตียากนิดนึงนะคะ แต่ค่อยๆตีไปแบบนี้แหละเนาะ พอตีเสร็จเรียบร้อยนะ ตีไปจนกว่าเขาจะได้แบบเนื้อเนียนๆเป็นครีมนะ ตีไปเรื่อยๆก็จะได้แบบนี้เองนะคะพอได้แบบนี้ละ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ถุงบีบนะคะ การใส่ถุงบีบนะคะ ใช้ภาชนะทรงสูงนะคะ เอาถุงบีบสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ แค่นี้ก็ได้ละนะ นำครีมชีสมาเทใส่ถุงบีบ ตัดแบ่งไอ้ตัวนี้ตัวเนื้อขนมปังของเราเห็นไหมตัวเนื้อขนมปังของเราจะนิ่มๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากตัดง่ายก็นำไปแช่เย็นเนาะตัดแบ่งเป็นช่องๆ แล้วทีนี้เราก็นำครีมชีสของเรามาบีบตามรอยที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะคะ บีบตามรอยเสร็จเรียบร้อย บีบตรงขอบให้ทั่วนะ พอเราบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเตรียมไปอบเนาะ อบก็วอร์มเตาไว้ก่อนเลย 10 นาทีนะ ไฟ 180 นะคะ แล้วก็เวลาอบก็ 30-35 นะ ไฟบนล่างนะคะแล้วถ้าเกิดใครสนใจสั่งซื้อเตาอบนะ สามารถสั่งได้เลยนะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม ขนมปังน่ากินแล้วก็หอมมากนะคะถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วแม่โอ๋ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็แม่โอ๋จะมาทำคลิปให้ดูกันแบบสม่ำเสมอนะคะอ่ะโอเค งั้นวันนี้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ